ฮัลโหลครับ
ครับผม
ว่างวดนี้จะได้จังเม็ดเถอะ
มันบ่ฝันบ่หยังเลยแหม
แหมไปสายเม็ดเดี๋ยวนี้คือจังบ่มาบอกเลขคือเก่าแน่
มีจีรี
มิดจิรีเลย พญานาคก็บ่ถือ
หือ
เลขพญานาคก็บ่เข้า
อืม
อืมกำลังตื่นบ่หรือจังไดน่ะ
กำลังตื่นได้ยินเสียงโทรศัพท์เลยรัวมา
โอ้บ่มีเลยแม่นบ่งวดนี้
บ่มีแต่เลข เขาไปกุดปูว่านไปหาหลวงปู่สวง ไปจุดเลขธูปไว้เอาไว้
อืม
นี่เลขเก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
แม่น
ไปจุดธูปเอ่อหมองที่ปู่เอ่อเราอยู่น่ะแม่นบ่
แม่น
อืมเลขงามอยู่ตัวละเก้าศูนย์ห้าอืมแต่
ไว้ซื้อตัวนี้เห็นแล้ว
สิซื้อตัวนี้นี่บ่
ครับ
หรือปู่เราสิให้ก็บ่จักเด้อ
ก็บอกบอกเราที่แรกว่าสิเอารูปปั้นหลวงปู่นั่นให้หลวงพ่อน่ะนะหลวงพ่อที่ว่าเพิ่นให้เลขเนาะ
อืม
เราก็ว่าไปบ่เชื่อผมก็เลยว่า เอาสิผมเว้านำอันลุงเมืองเนาะว่าให้ทึกเลขที่ล่ะสิเอาไปไว้บ้านว่าสิเฮ็ดศาลาเฮ็ดหยังแล้วเอาไปไว้บ้านว่าเลยจุดธูปนะเลยได้ตัวนี้มา
อืม
ให้ถึงสามตัวนี่ก็สิเอาไปไว้บ้านว่ะ
อืม อืม ไอเรื่องไอ้พระที่เพิ่นเคยให้เด้
ถ้าสิเพิ่นก็ให้ยังบ่ทันโทรถามอยู่
อืมเพิ่นเพิ่นสิมีให้บ่
บ่ฮู้กันงวดที่แล้วมันว่าเพิ่นได้สองเก้าเลยล่ะบ่ให้ลูกศิษย์นี่เพิ่นให้ซื้อก็บ่ซื้อเพิ่นว่า
โอ้ โอ้ เอ่อคือบ่โทรถามให้แหน่
เดี๋ยวถ้าถ้าเบิ่งก่อน
จะมื้อใด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิโทรถามเพิ่นได้จังไดเดี๋ยวสิโทรบอก
ที่ด้วย
อืมถ่าอยู่เด้นี่
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาหาเมื่อไหร่บุสิมา
เออ นี่น้ำตัวนี่นี่นี่น้ำนี่เพิ่มตัวใดละตัว
ข่อยอัดคลิปอยู่
แต่นึกว่าจะเจ้าคุยธรรมดา
ไอ้ของเอ่อคนภูสิงห์นี่ เม็ดเดียวเนาะขอกับปู่สวง
ครับเก้าศูนย์ห้า
เอ่อเลขฝันนี่บ่มี
บ่ มีจิรีเลย
อืม หรือบ่ได้ไปเซ็นไหวอยู่พุ่นบ่
นั่นที่ล่ะ
มันมันขึ้นได้บ่เฮ้อซุมื้อมันขึ้นได้บ่
อยากไปอยู่เลยล่ะ บ่ครับเขาบ่ให้ขึ้นเด้อสิยิงกันอีกแล้วบ่ให้ขึ้นเด้
อืม สิ สิยิงกันอีกแล้ว
แม่น
อืม มือใดล่ะมันคือบ่เผายิ่งแน่สัน
จักละ
อืมไอ้ถ้าโทรอย่าลืมโทรมาบอกหน่อยเด้อ
ครับผม
อืมเอาถ้าบ่มีก็เอาเก้าศูนย์ห้านี่เนาะ
ครับผม
ครับครับขอบคุณหลายๆครับคุณผู้สิงห์
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ